หมายเลข30น้องอิงฟ้าเด็กหญิงภัควรเอี่ยมรัตนเมธีกุลอายุ5ปีครับ มาแล้วฮะอิงฟ้า ผู้เข้าประกวดหมายเลข30ครับ ผมว่าคุณแม่ตอนนี้หมายเลข30แล้วนะเดี๋ยวจะถึงหมายเลข34นะฮะเราจะเปิดโหวตรอบสุดท้ายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภัควรเอี่ยมรัตนาเมตีกุล ชื่อเล่นชื่อน้องอิงฟ้า หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนหนู5 ขวบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องอิงฟ้านะฮะ ต่อด้วยผู้เข้าประกวดหมายเลข31ครับน้องนาราเด็กหญิงรักนารากวีวรยานอายุ6ปีครับ